สวัสดีครับผม ChampGaming TV ครับตอนนี้เราจะมากับการประลองครับ น่าจะเดือดนะ เอาตัวนี้เจอกับสุ่มครับสุ่มเอาตัวนี้เจอกับ เออตัวเสื้อไม่เอาเรนเดอร์ครับ ปะทะกันแล้วครับ ไม่เห็นปะทะเลยนกครับนกเขาไม่สู้ เราก็จะ มันว้าไปแล้วครับ ผีเสื้อครับกำลังเจอกันครับ โอ้โหดูเดือดมาก
ผีเสื้อ
มันรับหนีไปแล้วครับเสียมาเยอะๆครับ ปะทะผีเสื้อครับ คือมันรับได้อะ มันไม่เหมาะ เราจะลองเอา แบบว่าวาร์ปไม่ได้กันนะครับ ผีเสื้อสองตัว
ได้หมดแหละ
ล้างแมปครับ เรียบร้อย แล้วเราก็จะ ขอสต็อปกลับมากันต่อนะครับ เราเอาจะเอาตัวนี้ครับ ตัวนี้ เฮ้ย มันคืออะไรเนี่ย ไม่ไม่รู้มันคือตัวแล้วเจอกับผึ้งครับ มาดูกันใครชนะ มันไม่ต่อสู้กันครับเพราะนี่เป็นตัวดีครับ เสียงเยอะมาก
กดตัว E ดิ แล้วมึงกดที่หีบบ้า แม่งจะเร็วกว่านะมันจะไม่ดี
เราจะจำไว้ก่อนนะครับ แล้วมาดูกันใหม่กับการประลองมากันต่อครับ
ทำไมมึงใส่แว่น
มังกรน้ำ กับเอเลี่ยน มาดูกันครับใครชนะ เอเลี่ยนครับไม่ทำสู้ เอาละครับเขาเริ่มโมโหครับ เอาครับต่อสู้เดือดมากครับมังกรน้ำเป็นผู้ชนะ หนวกหูมากครับ
วอเทอร์ไดกอนหรือดากอน
แล้วแล้วก็ มาหาตัวที่สู้กับมันได้กันนะคะ
เนี่ยกดกดค้างๆอ่ะตรงเลือกๆนะ
ไม่เอามันจะหายไหม ครับขอข้ามตัวนี้ก่อนครับ นี่ เพราะมันเลื่อนมาครับ เราจะเอามาเจอกับตัว ไม่เอา เอ่อตัวนี้ก็แล้วกันครับ ต่อครับ เขาหนีครับแสดงว่ามันซื้อไม่ได้แล้วก็เอาตัวอื่น
เล่นด้วยแชมป์
มันต้องโหลด
ข้างไหน
มันต้องโหลดโหลดเยอะด้วย โหลดนาน
ฮะ
โหลดนาน ครับ ตัวต้นไม้ไม่สามารถทำอะไรได้ครับ ก็ฆ่ามันทีครับ เราจะสตาร์ทไว้ก่อนครับเราจะเอามังกรน้ำเจอกับมังกรน้ำครับ
เจอกันไม่ได้
มาเจอกันไม่ได้นะ
มันอยู่พวกเดียวกันไง
มันเป็นพวกเดียวกันครับเจอกันไม่ได้ งั้นเราจะเอาตัว ตัวนี้ครับ วัวไม่สู้ครับ ตีไม่เข้าครับ เราจะต้องเอาตัว ตัวนี้ครับ ดูครับใครชนะ มังกรน้ำชนะครับมาดูกับตัวนี้ครับ เอาไปแล้ว เฮ้ย เอาตัวนี้เลยครับ ยุงเจอกับมังกรน้ำ ยุงหนีครับจะกลับมาสู้ไหมครับกลับมาสู้ครับนี่นี่นี่ มาครับ ยุงเลือดเหลือน้อยครับ
แพ้ครับผมยุงแพ้
อุ้ยฝนตกครับยุงเลยตายครับ เราจะแบบว่าปรับไม่ให้ฝนมีครับ ครับ เราฝนหยุดครับถ้าฝนไม่หยุดเอาเตียงมานอนเลย ครับเราจะเอาเตียงมานอนกันนะครับ ฝนยังไม่หยุดเลย
เปิดเสร็จแล้ว
เอามันหยุดแล้ว
แชมป์นะเปิดเซิร์ฟกูนะ จะเสร็จแล้ว
มันใช่เหรอ
อะ
ใช่เหรอ แล้วแล้วครับ แล้วเราเอามาเจอกันก่อนนะครับ เอาออกเลยครับเอาตัวนี้เจอกันเลยครับ มากำลังเจอกันครับไปดูกันใครจะชนะ ยุงก็แพ้อยู่ดีครับนี่คือแชมป์ ระดับโลกเลยนะครับ แล้วเราก็จะเอาตัวให้มัน ขอโทษเลย เอาตอนนี้เจอกับเออ ตัวไหนโหดดีกว่าเออเอาตัวเดิมเลยแหละ ยิงครับยิงครับ ยิงมาดิป้อมป้อมพังครับ ไม่สามารถสู้ได้ แล้วก็เราจะเอาตัวที่มันเก่งๆถ้าไม่เก่งขออภัยนะ
ลงยูทูบจริงป่ะเนี่ยแชมป์
นะครับ เฮียไม่เก่งเลย มันตัวอะไรก็ไม่รู้ครับเราจะเอาตัวอื่น จัมมี่บัตครับ อ่าครับแมงมุมเฮ้ยตัวอะไร
ไม่รู้
อ่าครับใครจะชนะครับ
แมงมุมยักษ์
แล้ว มันเสกลูกน้องด้วยครับ มังกรน้ำเราจะ
แชมป์เปิดเซิร์ฟแชมป์
สู้กับ ตัวโหดได้หรือเปล่าครับจะขอเปิดเซิร์ฟให้เพื่อนผมเข้ามาก่อนครับไม่ มันเข้าไม่ได้ ครับมังกรน้ำเราแพ้ครับ เราจะลองเอาแบบมังกรน้ำหนึ่งหลายตัวครับ เอาละครับ ดูเดือดมาก ลูกน้องของเขาจะสู้ได้ไหม
มอสมอสอยู่ข้างนอก
เฮ้ยใช่นี้ป่าวะเซิร์ฟที่เราเล่นไปอ่ะ
ครับลูกน้อง
เฮ้ยเซิร์ฟที่เราเยอะที่เราเล่นไป
เออ
ใช่เหรอ
เฮ้ยสองสามสาม เออ เออ ไม่ใช่
คนยูทูบเล่นเท่านั้น
เอาแล้วครับ บินได้ครับผู้ชนะของเราก็คือตัวนี้ครับเราจะลองเสกมาสัก
ไม่ต้องยูทูบก็ได้พี่เล่นได้หมดอ่ะ
จริงอันนี้ถามต้องเป็นยูทูบเท่านั้น
เสกมา
ตอนนั้นพี่ตอนนั้นพี่ไม่ต้องเป็นยูทูบอ่ะพี่ยังเล่นได้เลย
คนละเซิร์ฟกัน
ไปช่วยเพื่อนหน่อย โทรศัพท์สปีดแล้ว เอาอย่างนั้นเลยดิดิ หยุด เอาจุด อะไร เอา
หลอก
ทำทำอะไรได้ครับ
แมวโปมันก็แพ้ แมวคนถูกไปเลย
เราจะเสกแบบเยอะๆนะครับ ถ้าเราจะเสกไปที่ไหนครับเออเราจะเสกแบบว่าทั่วเลยครับ แล้วเราก็ไปสร้าง ที่หนึ่งครับ
ทำไมอ่ะ ทานอะไร
ไปครับสร้าง
ตามมา ไม่ใช่เงิน
เราจะเอาเลยนะ
เออพี่เลื่อนไปไหนวะ เลื่อน เลื่อนไปไหนวะพี่ พี่เข้าตรงบล็อกเลย
เริ่มเสกได้แล้วครับ
ไปเลื่อนเอา ฮะ ไปเลื่อนไปมา รู้แล้วเปลี่ยน
ครับ
นี่ไงได้
ถ้าแหลกก็ขออภัยนะครับเพราะมันเยอะ ครับรวมกันแล้วครับแล้วก็ไปครับ
แล้วก็ผม
ปุ๊บ ปุ๊บครับได้อีกฝั่งหนึ่งครับ
พี่พี่พี่บ้านต้องใส่น้ำตาล
อีกฝั่งหนึ่ง
ไหนว่าน้ำตาล
อีกฝั่งหนึ่งครับ เราจะเอาตัวที่มันโหด
ถ้ามันกิน
โหดโหดครับ ตัวอะไรโหดสุด เอาไดโนเสาร์ทีเล็กก็แล้วกันครับ ครับ ทีเล็กเจอกับ มังกรน้ำ
มันไม่มีทีเล็ก
ไม่มี นะครับ ทีเล็กเจอกับมังกรน้ำ ทีเล็กติดบั๊กครับ
ทีเล็กเจอกับมังกรน้ำไง
แชมป์ถ้าเกิดกูมามึงทำให้กูให้กู เกิดกูมามึงทำ
เออ
ระหว่างมึงกับกูมาเจอกันกันดีกว่าบอก
เออ
กูบอกให้กู
เอาเลยครับ ทีเล็กครับ แล้วก็ทีเล็กอีกฝูงหนึ่งครับ แค่นี้พอครับ เอาละครับ เราจะเปิดซิงนะครับ
เปิดเซ็งหญิงหญิงหญิงสิบขวบครับ มันออกไม่ได้ หนูทุบออกเลย
ขอลองทุบก่อนครับ มันลึกแค่ไหนวะ เนี่ยลึกแค่นี้แหละ ก็ได้แค่นี้
ต้องทุบข้างบนออกเออเนี่ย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 
มาแล้ว
เอาละครับ
ช่วยแล้ว
เราได้ทีเล็กออกไป ทีเล็กดูได้แล้วครับ นี่ครับ ดูเดือดมาก
โอ้โห
นี่มาหมดแล้วครับแต่ที่แรก
ทีเล็กตายรัว
ได้ครับทีแรกเรา มาดูต่อครับว่าใครชนะ
มังกรน้ำหนูว่าเป็นแชมป์นะ
ตรงนี้แล้วก็ดูอีกที อันนี้ครับทีแรกกำลังจุดจมครับอีกตรงหนึ่งก็ไม่ครับ ไม่รู้มันทำอะไรกัน เราให้มันแตกแยกกันดีกว่า มันดูอะไรกันตรงนี้
จะเข้าไปข้างในเปล่า
แม่งเจอแก
เอาละครับออกมาเต็มแล้วครับ
แชมป์
มังกรน้ำเขาจะสู้ได้ไหมครับ เขาจะไม่รอดแล้วครับ ไปดูฝั่งทีเล็กกันครับ
เปอร์กับซอมบี้ครับ มึงจะเล่าไปเปอร์กับซอมบี้
ทีเล็กกำลังเหลือเยอะอยู่นะครับ
เดี๋ยวกูมาแล้วเว้ย
เป็นเรื่องที่
เราจะทำการได้เปรียบครับไม่รู้มันใช้ได้ป่ะครับ
แทบจะเจอกับบอส
ไม่ได้ครับ คือหลักมากครับ ใครจะชนะครับรอบนี้ ดูเดือดมาก ทีแรกเหลือนิดเดียวนะครับมังกรน้ำเหลือนิดเดียวกว่าครับ แหลกครับแหลก อันนี้มัน ก็จะ ดูชัดครับ เล็กไม่จะตายอยู่แล้วครับ มังกรน้ำเหลือนิดเดียวครับ เราเริ่มรู้ผลแล้วครับว่าใครจะชนะ ทีแรกก็ได้บุกเลยครับเดี๋ยวเราเดี๋ยวเราจะล่อมันครับ นี่แหละ
พี่ระวังเดี๋ยวเจอลาวา
มากันแล้วครับ เรียกไม้หมดครับ มานี่โอ้โห เราเรียกมังกรน้ำก่อนครับนี่ คือเราต้องตีมันครับ มันไม่มาครับ คือความไม่ไปครับท่าน ไม่ไหวแล้วครับมังกรน้ำเรา
รอบๆ มรกตสวยมากเลยที่เดียว
ผมไม่ไหวหรอก เรารู้ว่าผู้ชนะแล้วครับ ทีเล็ก